สวัสดีค่ะผู้ชมทุกท่านค่ะ วันนี้แลนแลนพาเที่ยวค่ะพาทุกท่านมาตลาดน้ำดอนหวายนะคะ มาดูกันนะคะ วันนี้เราพาทุกท่านมาเดือนพฤษภาคมค่ะ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศด้านในนะว่าตลาดน้ำดอนหวายตอนนี้เป็นยังไงบ้าง เรามาจอดรถด้านนี้นะคะ จะมี ค่าบริการจอดรถนะคะคันละ 20 บาทค่ะ ก็สถานที่จอดรถก็ค่อนข้างที่จะกว้างค่ะ แล้วก็มาเดินลัดเข้าตรงนี้ค่ะ ถึงแล้วด้านหน้าปากทางเข้าตลาดน้ำดอนหวาย ของกินอร่อยต้องที่นี่เลยนะคะ วันนี้แลนแลนพาทุกท่านมาวันหยุดนะคะ ตลาดน้ำดอนหวายนี้เปิดทุกวันนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นวันเสาร์วันอาทิตย์ แล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์ก็จะมีคนมาเดินซื้อสินค้าเยอะค่ะ ร้านแรกเข้ามาโหหอยดอง หอยดองหอยแครงดอง นี่มีหอยดอง แล้วก็ไข่เค็ม เมี่ยง
จ้า เมี่ยงคำถุงละ20ก็มีนะจ๊ะพร้อมทานได้เลย
นี่ค่ะน่าทานมากเลย 20 บาท เสียบเป็นไม้เป็นคำเป็นคำ แล้วร้านนี้ก็จะเป็นร้านของฝากขนมของฝาก โอ้โหปลาทอดตัวละ220 บาท ปลาทับทิมตัวใหญ่ๆ มะนาว 40 บาท คนเยอะค่ะ คนเยอะ
หน้านิ่มนะครับ อร่อยมากนะครับ
หวานมงคลจากมะนาวทองค่ะ
นี่จะเป็นวุ้นเส้นเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยว เนี่ยชอบผักกระเฉดจังเลยอะ ผักกระเฉดอ่อนๆ นี่ตั้งอยู่ริมแม่น้ำท่าจีนนะคะ เพราะว่าชาวบ้านแถวนี้ค่ะก็ปลูกผักกระเฉดปลูกผักบุ้งนะ ตลาดนี้ก็เลยจะมีผักบุ้งผักกระเฉดมาวางจำหน่ายเยอะ ดูกระเป๋า งานแฮนด์เมด เมี่ยงคำ โอ้โห ถุงใหญ่เบ้อเริ่มเลย 50 บาท เป็นกระสอบเลยนะคะ 50 บาท <chuckles> เมี่ยงคำใหม่ๆ ใบทองหลาง ใบชะพูค่ะ แล้วก็มะม่วงหาว ดูผักค่ะ ไม่ได้ผักหวานบ้านถุงละ 20 บาท ถุงใหญ่มากเลย แล้วก็มะเขือพวง เนี่ยของที่นี่น่าทานค่ะ ดูกระท้อนค่ะ เก็บจากสวนส้มเช้งโล 80 บาท ของกินที่นี่เยอะแล้วก็อร่อยๆทั้งนั้นเลยนะคะ แลนแลนเชื่อว่าหลายๆท่านก็อาจจะเคยมาแล้ว หลายๆท่านถ้าอยู่ต่างจังหวัดก็อาจจะยังไม่เคยมา ตลาดน้ำดอนหวาย ซึ่งเป็นอีกหนึ่งสถานที่เป็น สถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดนครปฐมนะคะ ตรงนี้ขึ้นตำบลบางกระทึกนะคะอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมค่ะดูค่ะ ขนมหวาน เม็ดขนุน
เม็ดขนุนไส้เผือกร้อนๆค่ะ
ฝอยทองเม็ดขนุน
มีอะไรนะดูก่อนจากปล่อยปลาท่าน้ำอยู่ใกล้ๆเลยครับ ปลาไหลปลาหมอมีจานมีอะไรจ้า ได้ ว่าปลาไหลตัวละ20นะคะ
กุ้งเผาดูกุ้งเผาค่ะผู้ชมค่ะ กุ้งเผา ปูม้าแกะ
พี่ตะวันขอตั้งหน่อย
นี่ที่แลนพาทุกท่านมาเดินอยู่นี่คือเป็นเวลา 11 โมงนะคะดูนี่
สดแท้กาแฟสด
ปลาต้มเค็ม ต้มน้ำอ้อย
กินก่อนไหมครับ
ตะไคร้
ดูเมนูด้านในก่อนนะครับ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาคือ
ชมบรรยากาศตลาดน้ำดอนหวายค่ะผู้ชมคะ
ไม่เค็มน้ำปลาไม่ได้ใส่ยาด้วยดิ
ทุกครั้งที่แลนมาก็ จะเดินสบายๆนะคะแต่วันนี้มารู้สึกว่าคนจะเยอะค่ะ และถ้าเป็นตอนบ่ายน่าจะเยอะกว่านี้นะคะร้านนี้ขนมหวานค่ะผู้ชมค่ะ ดูขนมหวานปลากิมไข่เต่า มันเชื่อม ข้าวต้มหัวงอกกรอยก็มี กรอยก็มีค่ะกรอยก็มี นี่อะไรเนี่ย อาหารที่นี่น่าทาน ขนมหวานค่ะ ร้านขนมหวาน พุงปลาช่อน ห่อหมกพุงปลาช่อน80 บาทเนื้อปลาช่อน70 บาท นี่ปลากรอบ ปลาแก้ว ปลากรอบปลาแก้ว โอ้โหน่าทานมาก
ก็ได้เกล็ดขาวอบซอส อันนี้ปลาซิว
เกล็ดขาวอบซอส อันนี้หอยหลอด หอยหลอด
หอยสามรสจ้ะพี่อร่อยมาชิมก่อนจ้าหอยหลอดค่ะ
หอยสามรส ไม่เป็นไรค่ะ
ลายสามจ้า
แล้วด้านนี้ก็จะเป็นพวกปลาหมึก ปลาหมึกหวานอันนี้พร้อมทานเลยนะคะซื้อทานได้เลยค่ะ ด้านนี้ก็จะเป็นเป็ดพะโล้ในหนับ แล้วก็จะมี กระดูกเป็ด ห่อหมก เป็ดพะโล้ตัวละ500ตัวละ480 460 440มีหลายไซส์ให้เลือก แสดงว่าคนยังเดินเข้ามาไม่ถึงด้านในค่ะเพราะว่าด้านนอก คนจะเยอะมากด้านในก็บางตาหน่อยค่ะเดินสบายหน่อย
มีใบบัวค่ะคุณ
บะจ่างบะจ่าง
ไม่ทานไม่เสียนะคะบ้าจ่างเจ้าดังของดอนหวาย
ไส้ทะลักจุกๆแบบนี้เลยค่ะ จ้อ มีทุกอย่าง ให้เลือกชิมกันเลยค่ะ น้ำผึ้งก็มี น้ำผึ้งขวดละ100 บาท ปลาเค็ม
เอากิน ไลฟ์สดแจกค่ะคุณพี่โปรโมทหน่อย
เลยชิ้นหนู
ฉันเลี้ยงจะเลือกให้
เก๊กฮวยขวดละ20 บาท โอ้โหเป็ดย่างน่าทานมากค่ะผู้ชมค่ะเป็ดย่างตัวละ480 บาท เป็ดพะโล้440 460 480มีหลายไซส์หลายขนาดหลายราคาให้เลือกซื้อค่ะ ร้านนี้ก็จะเป็นน้ำพริกชนิดต่างๆ โอ้ เห็นอะไรก็น่าทานไปหมดดูมะพร้าวกะทิค่ะ ดูมะพร้าวกะทิค่ะดูเนี่ย180 บาท ครึ่งลูก180 บาทบะจ่าง โอ้ปลาร้าหล่นดูกับข้าวร้านนี้ค่ะ ดูกับข้าวร้านนี้ นี่มีแกงบอนด้วยนะคะ มีแกงบอนนี่ดูสิกะหล่ำต้มจืดเป็นลูกๆแบบนี้ พาผู้ชมเดินมาทะลุด้านหลังค่ะ สั่งอาหารแล้วก็ไปนั่งทานในแพได้นะคะ แล้วก็มีอาหารมีเป็ดพะโล้มีเป็ดย่าง โอ้ยปลาต้มเค็ม ปลาต้มเค็มนี่ค่ะน่าทานมากเลย เนี่ย หาทานยากนะคะตอนนี้ ถ้าใครอยากทานต้องมาที่นี่เลยค่ะตลาดน้ำดอนหวาย ปลาทับ ปลาตะเพียนต้มเค็มต้มน้ำอ้อย เข้ามาด้านในคนก็จะบางตาหน่อยนะคะเพราะว่าตอนนี้ก็ยังถือว่าเช้าอยู่ไหมคะ ยังเช้าอยู่เนาะเพราะว่า 11 โมงค่ะ 11 โมงก็ถือว่ายังเช้าอยู่ สังขยาช็อกโกแลตสังขยาชายา ฝอยทองทำกันสดๆใหม่ๆ
สั่งก็มีเตี๋ยวเป็ดเตี๋ยวปลาเตี๋ยวหมูเย็นตาโฟจ้า
น่าทานมากน่าทานมาก ทุกอย่างอันนี้ห่อหมกปลาช่อนค่ะ อันนี้เป็นของฝากค่ะพวกกุนเชียง นครปฐมนี่กุนเชียงอร่อยนะคะกุนเชียงหมูทุบเนื้อทุบอร่อยร้านเป็ดเยอะค่ะ ร้านเป็ดเยอะอันนี้ร้านปลาทอดแล้วก็มีขาหมูทอด เนี่ย
ท่าจีนค่ะมีเป็ด
ด้านในจะเป็นแพนะคะคุณสามารถสั่งอาหารแล้วก็ไปทานด้านหลังได้ สวัสดีค่ะ
แพท่าจีนค่ะคุณพี่
แม่น้ำท่าจีนนะคะ
ค่ะแพท่าจีน
ด้านหลังคือสามารถสั่งอาหารและไปนั่งทานด้านหลังได้ใช่ไหมคะ
สั่งได้คุณพี่ไปดูเสร็จนั่งสบายค่ะเข้าไปได้
นั่งสบายใช่ไหมคะชื่อร้านอะไรคะนี่นะแพท่าจีนนะ
ค่ะ แพท่าจีนค่ะคุณพี่ค่ะ
ถ้ามาแล้วก็อย่าลืมแวะมากันนะคะผู้ชมคะ
เออค่ะมีเป็ดย่างเป็ดพะโล้ค่ะ
แล้วก็ สั่งไปนั่งทานด้านหลังได้พาหนูเดินชมหน่อยได้ไหมคะ
ค่ะค่ะค่ะ ค่ะค่ะเชิญเลยค่ะเชิญค่ะ
ไป พาผู้ชมทางบ้านด้านหลังค่ะนี่มีอาหารทุกอย่างเลยนะคะคุณอยากทานอะไรคุณอยากทานอะไรคุณสามารถสั่งแล้วก็ไปนั่งทานด้านในได้เนี่ยอาหารจานด่วนก็มีนะคะอาหารตามสั่งมีทุกอย่างเลยใช่ไหมคะ เนี่ยดูค่ะน่าทานมากโอ้โหแล้วเดี๋ยวขออนุญาตเก็บภาพด้านในนะคะ นี่ตรงนี้จะเป็นครัวค่ะผู้ชมค่ะแล้วก็มาด้านในค่ะ มาด้านในก็จะเป็นแบบนี้นี่
เชิญนะครับข้างใน
โห บรรยากาศ <laughs> แล้วก็มีขนมปังสำหรับเลี้ยงปลาด้วยนะคะเนี่ยริมแม่น้ำท่าจีนเนี่ยจะเป็นเขตอภัยทานนะคะสามารถซื้อขนมปังแล้วก็ไปเลี้ยงปลาได้เนี่ยมานั่งทานอาหารแล้วก็ได้ทำบุญไปด้วยค่ะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะร่มรื่นมากเลยแพท่าจีนค่ะมาแล้วก็อย่าลืมแวะมาอุดหนุนกันสั่งอาหารมาทานได้ทุกอย่างมีเมนูอร่อยๆใช่ไหมคะ
ครับ
พนักงานน่ารักด้วยใช่ไหมคะ <laughs> พนักงานใจดีน่ารักทุกท่านเลยใช่ไหมคะค่ะอาหารปลาไปเลี้ยงขอบคุณนะคะ ไปกันต่อค่ะแพท่าจีนค่ะเป็นอีกหนึ่งแพที่แนะนำนะคะผู้ชมค่ะเนี่ยเห็นไหม เป็นครัวคุณสามารถสั่งอาหาร ไปทานได้ น่าทานทุกอย่างเลย อาหารมีให้เลือกเป็นร้อยๆชนิดเลยนะคะด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้ค่ะสังเกตให้ดีนะคะแพท่าจีน ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะคุณพี่ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะนี่ค่ะผู้ชมค่ะ
อย่าลืมมานะคะ
ค่ะตามมาค่ะตามมาตามมากัน
เข้ามาที่
FC แลนแลนตามมากันค่ะ
ตลาดน้ำดอนหวาย
เนี่ยขาหมูดูค่ะดูนี่ ขาหมู
เพื่อมา
โห
จับจ่ายซื้อของอุปโภคบริโภค
น่าทานน่าทาน แล้ว ทานอาหารเสร็จนะคะคุณก็สามารถมาเลือกซื้อ
ที่ตลาดน้ำดอนหวาย
ผัก อันนี้ผักกรูด ผักกรูดเนี่ย
ปัจจุบันตลาดน้ำดอนหวาย
หาทานยากนะคะ กำละ25 บาทผัดน้ำมันหอยอร่อยมาก ผักกูดยอดเหลียง
ทำการค้าขาย
ผักเกษตร
ทุกวัน ไม่มีวันหยุด
ที่นี่ผักกระเฉดเก็บมาใหม่ๆสดๆนะคะกำละ20 บาทกำใหญ่มากเลย
เมื่อก่อนนี้
เพราะว่าชาวบ้านเก็บขึ้นมาขายมาส่งที่ตลาดแห่งนี้ค่ะ
ตลาดน้ำในวัดดอนหวาย
แล้วอย่างที่บอกค่ะผู้ชมคะ
ขายเพียง
ก็จะมี
วันเสาร์วันอาทิตย์ ส่วนตลาดน้ำของชุมชน
เรือบริการด้วยนะคะ ล่องเรือไปวัดไร่ขิงนะคะ
ค้าขายทุกวัน เนื่องจากว่า
พาผู้ชมออกมาด้านนี้ค่ะ เนี่ยถ้าใครจะนั่งเรือ
มีการค้าขาย
กินลมชมบรรยากาศริมแม่น้ำท่าจีนนะคะ
ที่บ้านของตัวเอง
แล้วก็เรือก็จะบริการท่านค่ะ
บางทีก็มีแผงร้านมาเช่าที่หน้าบ้าน
รับท่านจากตรงนี้นะคะ แล้วก็ไปถึงท่าน้ำวัดไร่ขิงค่ะ
เขาสามารถที่จะขายได้ทุกวัน
แล้วก็คุณจอดรถไว้ที่นี่นะคะ จอดรถไว้ที่นี่แล้วก็ไปวัดไร่ขิงไหว้พระเสร็จ
ส่วนในตลาดน้ำวัดดอนหวายนั้น
คุณก็กลับมาที่นี่เช่นเดิมค่ะ ตรงนี้เป็นตลาดน้ำดอนหวายนะคะตำ
ผู้ที่มีที่มาค้าขาย ไม่ได้อยู่ในวัด
บลบางกระทึกค่ะอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมค่ะ มีเรือล่องบริการ
จึงมีพ่อค้าแม่ค้าที่มีความหลากหลาย
ชมแม่น้ำท่าจีนด้วยนะคะ แล้วสินค้าที่นี่ค่ะ
มาจาก
ของกินก็อร่อย ของกินก็มีเยอะดูทุเรียนใช่ไหมคุณคะ
ภายในอำเภอสามพรานบ้าง
ดูทุเรียน
นอกบ้าง
ทุเรียนที่นี่ มีขายทั้งปีเลย
บางคนก็อยู่ต่างจังหวัดไกลๆ
มีขายทั้งปี โอ้โห
ก็มาเป็นพ่อค้าแม่ค้าที่
ดูมะเฟืองหวาน
ตลาดน้ำดอนหวาย ส่วนตลาดน้ำในวัดดอนหวายนั้น
เคโน
ส่วนใหญ่ก็จะเป็น
โลละ
ชาวตำบลบางกระทึกตำบลบางเตย
160 บาท ครึ่งกิโล80 บาท
แล้วก็ตำบลใกล้เคียง
ก็ เอาการอยู่ โอ้ยใครอยากกินอะโวคาโดต้องมาที่นี่เลยค่ะ
ก็อาจจะไปถึงโน่น แถวจินดาอะไรก็มีบ้างนะ
โลละ
แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็น
160 บาท
ประชาชน ชาวตำบลบางกระทึกบางเตย สงขนองหอมเกล็ด
ดูส้มโอ
สงขนองจะมีมากพอสมควร
ส้มโอ ตาลเฉาะโอ้โหอาตาลเฉาะไปเอามาจากไหนคะเนี่ยเยอะจังเลยอะ
รองมาจากบางเตย
ถุงเบ้อเริ่มเลย
ดังนั้นจะกลับว่าในส่วนนี้
นี่ถุงเท่าไหร่คะ ถุงเท่าไหร่
ตลาดน้ำ
80 บาท 1 กิโลนะคะ
ดอนหวาย
80 บาท ตาลเฉาะ
จึงเป็นตลาดน้ำที่เป็นวิถีชาวบ้าน
ตาลเฉาะแบบนี้เลยค่ะ 80 บาทค่ะ แล้วก็มีตาลลอยแก้ว
มีการจัดการ
ลูกลานก็มี ลูกลานก็มีดู
บริหารแบบฉบับของตนเอง
ผักแคล 50 บาท เป็นกระสอบเลยค่ะ เป็นกระสอบเลย
ดังนั้นใน สินค้าประเภทผักผลไม้เป็นหลัก
ทุเรียน น่าทาน น่าทาน
แต่ตอนนี้ก็
ตอนนี้ฤดูกาลของทุเรียนนะคะ
อนุโลม ให้มี
เป็นผลไม้
ประเภทอาหารอย่างอื่นบ้าง
ที่ขึ้นชื่อ
เช่นร้านขายผลไม้ ก็อาจจะนำผลไม้แห้ง
ตอนนี้ตลาดขยายออกไปกว้างมากค่ะผู้ชมค่ะ
หรือว่าสินค้าอื่นๆที่เกี่ยวข้องเกี่ยวเนื่องกัน
เนี่ยด้านหลัง โหย ครั้งก่อนแลนมานะคะยังไม่ขยายมาด้านหลังนะ
เช่นร้านบางร้านก็
แต่ปัจจุบันนี้ค่ะขยายออกไปกว้างมากเลยอะ
ตอนนี้ก็รับ มะม่วงดิบ
ด้านหลังก็จะมีพวกเสื้อผ้า
มาขาย ก็มี น้ำปลาหวาน
ผลไม้ที่นี่ เยอะน่าทาน แล้วตอนนี้ก็เป็นฤดูกาลของมะม่วงทุเรียนนะคะดูหมาก
แบบสำเร็จรูป แล้วก็ถูกลักษณะอนามัย
นี่
เรียกว่าเป็นภาชนะ
หมาก
มี
โหลูกละ3
แบบ
บาท
เก็บ
สมัยก่อนเราซื้อให้แม่นะ
แบบกระป๋อง มีอะไรต่างๆเรียกว่าทันสมัย
5 ลูก 6ลูก2 บาท ดูดิปัจจุบันนี้ลูกละ3 บาทโอ้ยเจ้าพระคุณ และด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ
สามารถ
ส่วนด้านนี้ค่ะก็จะเป็นวัดดอนหวายนะคะคุณก็สามารถเข้าไปไหว้พระขอพรได้นะคะ
เปิดปิดได้ทันที มีเครื่องเปิด โดยอัตโนมัติของตัวเองอยู่
มาถึงแล้วเดินซื้
ก็มี
ออาหารการกินซื้อกับข้าวทานข้าวเสร็จแล้วก็มาไหว้พระเสร็จ
ท่านก็รู้อยู่แล้วว่า
มาไหว้พระเสร็จก็กลับบ้านได้ค่ะโอ้หมากพลูที่นี่เป็นแหล่งเลยนะเป็นแหล่งรวมเลย
น้ำปลาหวานก็ต้องมีกุ้ง เครื่องเคียง ของเปรี้ยวๆมันๆในตรงนี้
มีทั้งหมากสดหมากแห้ง แต่ปัจจุบันนี้คนไทยก็
ทางบ้านประมาณนะที่ไปกรอง
กินหมากเนี่ยก็ยังมีน้อยนะคะ
จะมีน้ำพริก ที่เกลือ
ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นพวก
ใช้น้ำตาลปี๊บไม่ใช้น้ำตาลทราย
พม่าเนาะ ที่มาอยู่เมืองไทยเขาจะนิยมกินหมากกัน
อีกแบบหนึ่งอีกแบบนึงก็คือกะปิห่อ
เนี่ยมีต้นหมาก
อันนี้ใส่กะปิด้วย
มีต้นมะพร้าว
เป็นแบบฉบับอีกแบบหนึ่ง
ขายด้วย
แต่ที่นี่ดอนหวายยังไม่เคยมีใครทำกะปิห่อนะ
มีหลายแบบให้เลือก
อาตมาที่ทำเป็นกัน
วันนี้แลนแลนพาเที่ยวค่ะพาทุกท่านมาอยู่ที่ตลาดน้ำดอนหวายนะคะพาทุกท่านมาเดินเก็บภาพบรรยากาศตลาดเดือนพฤษภาคม 2568 ค่ะ
ดังนั้นก็บางร้านก็มีพวก เนื้อสัตว์พวกหมูแห้ง หมูอะไรต่างๆแต่ว่าก็ขอให้
มาดูว่าตอนนี้ดอนหวายเป็นยังไงบ้างก็ถือว่าคึกคัก
ทำบรรจุภัณฑ์ให้มันดู
มาเจอดอกดาราอีกแล้วดอกดารา
ดีหน่อย อย่าให้กลิ่นมันเล็ดลอดออกไปนอกเพราะว่าบางร้านเขาก็ขายเสื้อผ้า
ดอกไม้ที่สวยงามและก็ทานได้กลีบดอกสามารถ
ขายอย่างอื่นอย่างนู้นอย่างนี้
เอาไปชุบแป้งทอดได้ใส่ยำได้ปักแจกันดอกละ 20 บาทสวยมากดาราเนี่ยจัดเป็นช่อไว้แบบนี้
ปลาร้าเป็นตัวก็ บอกว่านี่จะไปขายที่ร้านก็ โทษ ถ้าจะขายนี่ต้องเป็นพวกปลาร้าน้ำพริกพวกปลาร้าสำเร็จรูป
ดอกละ 15 บาท สวยค่ะสวยแล้วก็ดูส้มโอ
ก็ยังไม่เคยเห็นมีใครเอาปลาร้าสับมาขายบ้างนะ
เนี่ย
ปลาร้าสับบางวัดบางร้านเขา
ชอบผักจังเลยค่ะ ผักบุ้ง
บางแห่งนะ
ผักกระเฉด ยอดฟักแม้ว
เอาปลาร้าสับไปผัดน้ำมันให้สุก
มีครบ
แต่บางแห่งก็สับ
มังคุดขนุน
สดๆไปเลย
ดูมังคุดค่ะลูกใหญ่ๆ
นะ อันนี้เก็บไปกินได้ไม่นาน ถ้าทำเป็นน้ำพริกปลาร้าเนี่ย อันนี้เก็บไว้ได้นานพอสมควร
วันนี้กินทุเรียนไม่ได้
กินแช่ตู้เย็นได้เก็บกินไปมั่งปลาร้าสับ
วันนี้งดทุเรียนค่ะ คุณผู้
เวลาใส่ในน้ำพริกเวลาต่างปรุงสำเร็จรูป
ชมค่ะ สุดยอด
ดังนั้นก็กลับว่าตลาดน้ำดอนหวาย
ฤดูกาลของทุเรียน ตอนนี้ต้องทุเรียนเลย
บางครั้งบางที
ลิ้นจี่ก็มีค่ะ ลิ้นจี่ ไม่ใช่ฤดูของเขาก็ราคาก็จะสูงหน่อย
มันก็ถูกกระแส
ปัจจุบันนี้นะคะ ผลไม้นะเรามีทานทั้งปีเลยนะ
เรื่องโลกโลก
ไม่ว่าจะเป็นผลไม้ชื่ออะไร
เพราะเราอยู่กับโลก
เราก็มีทานกันทั้งปีเลย เมืองไทยอุดมสมบูรณ์มากเลยค่ะ
อย่าง เรื่องที่เกิดที่วัดไร่ขิงข้างเคียงเนี่ย
โอเคเนาะ
ก็มีผู้ที่หวังดีแต่ประสงค์ร้าย แอบไปให้ข้อมูล กับ ข้องใจอะไรหรอก แต่ว่าเขา อิจฉาริษยา ถึงขนาดแอปเสียง ดัดเสียง ด้วย AI พระ ใช้แบบว่า เป็นฝ้าไม่ให้มองเห็นหน้าชัด แต่อย่างไรก็ดี
มะพร้าวกะทิที่นี่มีเยอะค่ะ
มันก็บอก
มี 70 บาท 80 บาท 100 กว่าบาท มีหลายราคาให้เลือกซื้อ มะพร้าวกะทิไม่น่าเชื่อนะ ว่าตอนนี้จะมีทานเยอะ เพราะว่าตอนนี้ มีต้นปลูกได้แล้วนะคะ มะพร้าวกะทิ ดูด้านนี้ค่ะ ไก่ย่าง ไก่ย่างแล้วก็ ปลาทูหน้างอคอหัก 3 ตัว 100 บาท นี่ 100 บาท ตัวใหญ่ๆ ใหญ่มาก ใหญ่เบ้อเริ่มเลย 4 ตัว 3 ตัว 100 บาท สุดยอด แล้วก็ดูไก่ย่าง ด้านหลังนี่จะกว้างนะคะ ก็จะเดินสบายนะ แต่ด้านหน้าตรงที่ทางเข้ามาคนจะเยอะ เพราะว่าช่องทางเดินแคบใช่ไหมคะ โอ้โฮ มาดูปลาสลิดค่ะ ดูปลาสลิดผู้ชม ดูปลาสลิดมีไข่ด้วย นี่กิโลละ 260 บาท มีไข่ด้วยเห็นไหมคะ ตัวใหญ่มาก แล้วก็มีปลาทู ปลาตะเพียนต้มเค็ม ปลาตะเพียนต้มเค็ม น่าทานมาก มีที่นี่ที่เดียว ที่ขึ้นชื่อแล้วก็อร่อยค่ะ นี่ร้านผลไม้เชื่อม แช่อิ่ม ดอง มีครบ โอ้โฮ น่าทานจังเลย ดูค่ะดู น่าทานมาก มีทุกอย่างนะคะ ใครหาอะไรทานค่ะ ต้องที่นี่เลยค่ะ ตลาดน้ำดอนหวายค่ะ จริงๆแล้วดอนหวายนี่เปิดทุกวันนะคะ ถ้าเป็นวันเสาร์วันอาทิตย์วันหยุดนักขัตฤกษ์ผู้คนก็จะเยอะค่ะ แต่ถ้าอยากเดินสบายๆก็มาวันธรรมดา แต่ว่าวันธรรมดาเนี่ย ของสินค้าก็จะมีวางจำหน่ายน้อยนะคะ เพราะว่าร้านค้าจะเปิดไม่ทุกร้านค่ะ แต่ถ้าเป็นวันเสาร์วันอาทิตย์วันหยุดนักขัตฤกษ์นะคะ ผู้คนจะมาเยอะแล้วก็ร้านค้าก็จะเปิดทุกร้านค่ะ ถ้าอยากได้ของครบนะคะ อยากได้ของทานอร่อยๆต้องมาเสาร์อาทิตย์หรือว่าวันหยุดนักขัตฤกษ์ ประมาณนั้นเลย ปักหมุดมาได้นะคะผู้ชมค่ะตลาดน้ำดอนหวาย ปัจจุบันนี้ก็ดังไกลไปทั่วโลกแล้วดอนหวายค่ะ ตลาดน้ำดอนหวาย เป็ดพะโล้ในหนับเนี่ยถือว่าขึ้นชื่อของที่นี่เลยนะคะ รสชาติอร่อย เนี่ยดูค่ะ เนี่ยต้มกันหม้อใหญ่ๆแบบนี้เลย ต้มกันสดๆใหม่ๆแบบนี้เลยค่ะเนี่ย ตรงนี้เป็นครัวต้ม1หม้อ2หม้อ3หม้อ4หม้อ หม้อใหญ่ๆ โอ้โฮตัวใหญ่มากเลยอะ กันสุกใหม่ๆเลย
ไม่ยากเท่าไร สายเลือดเช้า วันนี้
เนี่ยถ้าใครตัวสูง ต้องระวังนะคะเนี่ยระวังหัวจะชน คนตัวสูง ระวังคานด้านบนนะคะ หลังคาเขาจะเตี้ยเพราะว่าเมื่อก่อน พื้นก็จะต่ำลงไปแต่ว่าเขายกพื้นขึ้นมาตอนน้ำท่วม ก็เลยคานก็เลยกลายเป็นต่ำไปเลย โอ้โฮขนมผู้ชม ดูขนมไทยนี่บอกเลยนะ ขนมไทยเนี่ยอร่อยที่สุดในโลกเลยอะ ขอบคุณผู้ชมทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมคลิปจนจบคลิปค่ะ เจอกันใหม่นะคะกับคลิปต่อไปแลนแลนพาเที่ยวค่ะจะพาทุกท่านไปที่ไหนอีกสำหรับคลิปนี้ขอบคุณอีกครั้งนะคะ ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
ได้เดินได้ครับกะทิสดครับ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไปชิมก่อนนะครับกะทิสดแท้กาแฟสดของทะลุครับ
ได้เลยลูกค้าปล่อยปลาได้นะจ๊ะท่าน้ำอยู่ใกล้ๆเลยค่ะ ตัวเดียวสองตัวเดียวก่อนจ้า ปล่อยปลาเชิญได้นะครับตัวละ10 บาทลูกค้าเดินมาก่อนได้นะคะ สาคูต้นแท้ค่ะ